เสร็จแล้วเปลี่ยนเสร็จแล้วไปหาเพื่อนเพื่อนดีกว่า ไปหาน้องน้องเล็กสุดก่อน
เป็นตัวอื่นอื่น
นั่นไงยังหยาอยู่นี่ไง อ้าวสวัสดีอันนี้ฉันเอง
ฉันไม่รู้เพื่อนฉันวิ่งหนีหายไปแล้ว
นู่นอยู่ในสระน้ำหรือเปล่า นู่นวิ่งหนีไปนู่นแล้ว
ไม่ต้องสนใจเพื่อนฉัน เพื่อนฉันเป็นคนอย่างนี้แหละ ฉันบอกแล้วไม่เคยฟังเลย
โอ้เปลี่ยนเป็นรูปเปลี่ยนเป็นรูปสกรีนอันนี้แหละโอเค โอเคเขาเปลี่ยนเป็นตัวปกติ
เอา
พี่สาว พี่สาว
ไม่ ไม่ คุณพี่หนูหิวข้าวแล้ว
พี่หนูหิวข้าวแล้วอ่ะ
ไม่ ฉันเป็นคานาโอ ฉันเป็นน้องเล็กเธอเป็นพี่
อ๋อโอเค น้องวันนี้อยากกินอะไร
วันนี้กินอะไรก็ได้แล้วแต่พี่
อืมๆอยากพี่ไปทำให้ ยำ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 อืมถามอะไรไม่ตอบทำอันนี้ให้เกลียน เสร็จแล้วอาหารมาเสิร์ฟแล้ว
เธอและเธอก็เห็นฉันทำหน้าเซ็งแปลกๆ
อ้าวฉันก็ถามว่าอ้าวเป็นอะไรน่ะหน้าเซ็งแปลกๆ
ไม่มันไม่หลังจากนั้นเธอก็เห็นว่าฉันวิ่งขึ้นห้องไปเลยนะ
อืม
นิวสมมติฉันก็วิ่งไปแอบจนเธอหาไม่เจอนะ
เออ ไอ้เธอบอกก่อนว่าเธอวิ่งไปแอบทำไม
ฉันอยู่ในไม่ก็สมมติฉันมีเรื่องแบบที่ไม่เข้าท่าบอกอยู่ที่จะบอกเธอ
แป๊บนึงเดี๋ยวไป เอ้าไปไหนแล้วน่ะฉันก็เลยตามเธอไปนะ
แต่แต่เธอก็เห็นว่าฉันวิ่งไปหลบ ไปหลบไกลๆแล้วนะ เธอเลยตามหาทีละห้องแต่ตอนนั้นเธอมาเจอห้องที่ฉันอยู่ แต่เธอก็หันมามองไม่เจอนะ
อืม
อืมนิวแต่เธอไม่รู้เลยนะความลับที่ฉันซ่อนคืออะไร
อะไร
ความเดียความลับที่ฉันซ่อนก็คือฉันเพิ่งยิ้มได้ใช่ไหม
ใช่ สมมติฉันก็เห็น
นิวแล้วเธอก็เจอฉันและฉันก็รีบวิ่งไปแอบดูห้องแต่เธอก็หาไม่เจอ
อ้าว อยู่ไหนแล้วเนี่ย
หาไม่เจอ นิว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 
หืม
ยังนิวอยู่ไหมเนี่ย
นี่อยู่นี่
นิวนิว
ว่าไง ฉันสูงกว่าเธออ่ะ
นี่นิว
ว่าไง
เฮ้ยนี่นิวพูดหน่อยสิอย่าปิดไมค์ถ้าปิดไมค์ฉันแบนออกบ้านนะ
อะไรอะไรโดนโดนโดนเมื่อกี้โดนเฉยๆอะไรอะไร
เธอ โอเคแล้วหลังจากนั้นฉันก็รีบหลังจากนั้นเธอก็งงนะว่าฉันเป็นไร
อ่ะเป็นอะไรเนี่ยแป๊บนึงฉันกินใส่ไหมก่อน
คนดูจิตชุดนอน
อืมอร่อย
เจ็ดเนสโกะชิโน เนส
ห้องอยู่ไหนนะ สมมติอันนี้ก็คือฉันมาหาห้องฉันก่อนเลยนะ แล้วฉันก็ไปหาห้องเก่าห้องที่สองที่เราเคยนอนด้วยกัน
ใช่
ห้องที่สามที่น้องอยู่
ใช่
ก็ไม่เห็นเนาะ
เธอเลยวิ่งเธอความหวังสุดท้ายเธอเลยวิ่งมาดูข้างล่าง
ฉันก็เห็นเธอแต่ฉันก็ไม่ได้สนใจนะเพราะตรงนั้นนะฉันเบลอร์มากฉันก็เลยไปนอนนะ สมมุติฉันก็ได้ยินเธอพูดอะไรแต่ฉันก็ไม่ได้สนใจนะเพราะฉันง่วงมากไม่ใช่เป็นเพื่อนร่วมห้องเลยอยากฉันนอนไม่ได้ ให้ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องหน่อยฉันนอนไม่ได้ ขอเป็นเพื่อนร่วมห้องก่อน ได้ไหมเธอทางฉันจะไม่กวนเธอเลย เจตานะเปิดไหม ก็ไม่ได้ปิดไหม
<laughs> สรุปคือฉันเปิดไมค์
ใช่เธอเปิดไหมฉันรู้แต่ขอร้องฉันจะไม่กวนเธอเลยถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้อง
ก็ได้ก็ได้
อ๋อมันต่างกันอย่างนี้นะเองคณะเอกับคณะโออ่ะ
อ๋อคานาโอะมันผมไงเธอ
ใช่
เธอเหนียวเธอมาหาฉันก่อน
หลับแล้วโอเคไหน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 
นี่เหนียวเธอดูสิ ของฉันจะเป็นผมตรง
อ๋อแต่ว่าไอไอ
มัน
ผี ผีเสื้อคือเหมือนกันแต่ว่าพี่สาวจะไม่มัดผมส่วนน้องเล็กจะไม่เอ้ยส่วนน้องเล็กจะมัดผม เพราะแม่จะไม่ให้ซุ้งเซิงจบ <laughs> นอนละ สมมติน้องก็แอบมาย่องในห้องพี่นะแล้วก็ แอบมาปิดไฟให้นะเพื่อไม่ให้พี่เห็นว่าน้องกำลังทำอะไรนะ
น้องคานาน้องคานาโอะ เดี๋ยวฉันจะเป็นร่างโดมาให้ด้วยนะ
ได้
จะ ป้าหนูไม่รู้ หนูเห็นเดินออกไปแล้ว ไม่
มันไปกินอย่างนั้นบนที่นอน
ไม่ยังไม่หกสองเม็ดเลย
นี่นิวสองทุ่มแล้ว เธอก็รู้สึกว่าทำไมมันเงียบแปลกๆเธอเลยเธอเลยเดินไปสำรวจทั่วห้อง เธอเลยเดินออกมาหน้าห้องแล้วเธอก็เห็นว่าฉันกำลังแต่งตัวอยู่
อ๋อเดี๋ยวนะมันไม่ใช่สองทุ่ม
กี่ทุ่ม
ตีหนึ่งแล้ว
ตีหนึ่งเหรอ มา
เอ้า ไหนแม่ห่อให้ไหนแป้งอยู่ไหนล่ะ กินไม่เลย
เออลืม
เออ
ลืมห่อ ถ้าห่อมันจะอร่อยจุด ลืม
เออ
มัวแต่กินเปล่าๆเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
เออกินเลย
นี่นิว
ฮะ
แล้วเธอก็รู้สึก
กางเกงในยางยืด
รู้สึกเอิ่มแปลกๆรู้สึกแปลกๆรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเธออยู่
เอ๊ะทำไมรู้สึก
และเธอก็หันออกและเธอก็
อ่ะ
และเธอก็วิ่งออกมาดูและเธอก็เห็นฉันอยู่ข้างๆห้องกำลังแต่งตัวนะ
เร็ว
อืม เอ้า
เอาเธอ
ต้นหอก็อยู่ข้างๆนี่สงสัยไม่มีอะไรหรอก เราแว่งไป
เออเอา
และหลังจากนั้นพอเธอไปนอนเสร็จ
อุ้ยเล็กจัง
ฉันก็หันมามองเธออีกนะ
เล็กจัง
เดี๋ยวให้ชายกันเด้อ
และเธอก็รู้สึกตัวอีกและเธอ
โอ้ของพ่อแล้วเนี่ย
ชายเอาไหมชาย
นิวและเธอก็เห็นว่าฉันฉันและฉันอยู่อีกมุมหนึ่งเธอ
ของลูก ของพ่อโอ้
พ่อกินอันเดียวจบนะ
ก็งงนะทำไมมันทำไมมันไปอีกมุมหนึ่ง
อ่าเอาน้ำไปให้พ่อด้วยไม่ขี้เกียจเท
ทำไมมันใหญ่กว่าดิวเลย แม่ หนูแค่นี้ ไปกิน ไม่กินด้วย
ฮะ ทำไมอ่ะพ่อ
นั่งอยู่นี่นี่
อ่า
อุ้ยมันจะสกปรก
ก็ทำนี่นี่กูอยู่
เอาวางไว้เถอะ
เจต้า เจต้าฉันมาแล้ว
นิวและเธอก็ตื่นมาดูฉันนะและเธอก็เห็นว่าครั้งนี้ไม่ปลุกฉันบ่อยนะ นิวฉันขอแต่งตัวก่อนแป๊บหนึ่ง
สมมุติฉันก็ได้เห็นร่างจริงของน้องนะ
ได้ จะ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 
สมมุติฉันก็ตกใจนะ
ได้
ตกใจทำไมที่ท่าดี
เฮ้ย เอาตกใจมาเนี่ยก็ที่ขา
อ่ะ ถ่ายรูปมาแล้ว <laughs> เธอก็เลยรีบไปนอนนะเผื่อฉันใครเผื่อฉันฝันร้ายเธอ แล้วเธอก็เปลี่ยนเป็นตัวนั้นสิจริงๆฉันก็ฝันร้ายจริงๆโอเคไหม
ได้
นะขออีก อร่อยแม่แค่นิดเดียวเองใครจะไปอิ่มอ่ะ แม่
จะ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 
โอ้กินของพ่อ
เอาทีละนิดนะมันอร่อย
กินของพ่อได้ไหม
อืมเอาเถอะหัวใหม่เยอะแยะ
ไม่ แม่
ไม่เอาทีนี้ไม่มันอร่อยดีถ้าเยอะๆหัวใหญ่ๆมันไม่อร่อย
แม่ ให้
มันทำไมน่ารัก
แค่นี้อ่ะแม่ขอเลย พ่อ
อ่า
พ่ออย่าเพิ่งพ่อพ่อดูนี่
เกงในด้วย เอาเถอะ
พ่อดูนี่
พี่ขิง จริงเหรอ
ต่างมาก
พ่อดูเกงในมันเถอะบอก <laughs> เดี๋ยวจะบอกอะไรนะ
พี่ขิงอาบน้ำไหม
เดี๋ยวสมมติฉันก็ลุกขึ้นไปดูอีกทีฉันก็ว่าฉันฝันร้ายนะ
ได้
รีบเปลี่ยนสิถ้าบอกว่าเสร็จแล้วฉันก็ได้ตื่น
ฉันยังไม่เสร็จ
สมมติฉันก็ตื่นตอนหกโมงพอดีเลยนะ
อืมนิวอย่าเพิ่งฉันนั่งแต่งตัวไม่เสร็จ นิวสมมติครั้งนี้เธอก็ไม่เห็นฉันแล้วนะ
อือฮึ
แล้วเธอก็วิ่งมาดูทุกตรงเลย
หกโมงแล้ว อืมครับ น้อง น้องไหน ไม่เธอมารอชั้นล่างก่อนแล้วแล้วฉัน
ไม่
แล้วแล้วเธอก็ถามพี่ว่าเธอพี่เป็นอะไรฉันก็บอกว่าไม่เป็นอะไรไง
ไม่สมมติฉันก็ไม่นิวสมมติฉันเธอก็ไม่เห็นฉันแล้วนะครั้งนี้
นี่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  แล้วเธออยู่ไหนบอกฉันมาก่อนตอนเนี้ย
ฉันอยู่ในตู้เซฟ
ยังไงเนี่ย สมมุติฉันก็เผลอสะดุดลงไปในน้ำนะ พอแต่แต่ฉันไม่ทันหลัดในการใส่ชุดว่ายนอน ใส่ชุด
ได้ได้
นอนว่ายน้ำโอเคไหมฉันก็เลยจมนะ ขอหน่อยเล็กๆ อร่อยอ่ะ มันไม่เหมือนกับอันใหญ่เลย ไม่เหมือนเหรอ
อืมน่ารัก
ไม่เอาความน่ารักค่ะไม่ไม่ได้
เปียก
ไม่ไม่ได้เอาความแบบเอา อันนี้อะค่อยดีหน่อย
โอ้ ไอ้นี่ เอาใหญ่เลย ไอ้นี่เอาไปขี้เลย เฮ้ยไอ้นี่
ค่อยอันใหญ่หน่อย
มาพูดมาพูด
กินแล้วก็ฝืดกินแล้วก็ฝืด เจต้า ว่าแล้วไง ออกเกม ออกเกมด้วย โอเคสัญญาณอินเทอร์เน็ตใหม่มี
ออกเกมยัง